สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญาค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ขลังในวันนี้คะนะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เด้งไปแล้ว คารุครูบาอาจารย์เบื้องบนท่านเมตตาพลังงานบุญพลังงานบวกนะคะ ท้ายๆปีแล้วนะอ้าวเด้งมาอีก ท้ายๆปีแล้วค่ะ ท่านประสงค์จะสื่อสารอะไรบอกสิ่งใดคะ ขอให้เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกที่ เพื่อนๆสามารถใช้ประโยชน์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยนะคะ ไม่ว่าพลังงานจะออกมาในรูปแบบใดค่ะ พลังงานเป็น random นะคะ และเป็น timeless นะคะไร้กาลเวลาค่ะนะ ก็ขอ ครุครูบาอาจารย์บอกด้วยสิ เกิดสิ่งใด เกิดสิ่งใด ขยาย ขยาย โอ้ ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนาะ ขยายค่ะ อ้าย ไม่ว่าเจออะไรค่ะ เบื้องบนอยู่ด้วยนะ ดีจังค่ะนะคะ ท่านให้สนุกสนานมีความสุขเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องไปกังวล นะ คือ วันนี้คารุครูบาอาจารย์มาเต็มๆเลย โดยเฉพาะองค์คเนศก็มาปรากฏ คือ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรจะอยู่ที่ไหนอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่ด้วยเสมอเนาะ เพราะเพื่อนๆปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่รักกับ คารุครูบาอาจารย์เบื้องบน เราเผชิญแห่งเงาเข้าใจเข้าใจและเข้าใจ เพราะฉะนั้นพอทำธรรมะปลุกเราเนี่ย สติและโลกทดสอบปัญญาเราอย่างแน่นอน เมื่อเขาทดสอบไพ่ชุดนี้ส่งพลังท่านสื่อสารถึง shadow ถึงด้านเงาของชีวิต ผ่านไปสู่ความเข้าใจและการเปลี่ยนผ่านอย่างมีสติ เรียกว่าสะท้อนถึงความกล้า ความปรารถนา ความผูกพัน แรงดึงดูดต่างๆเนี่ย นี่คือปัญญาธรรมที่สอนให้เรากล้ามองโดยไม่หลบหนี ให้เราตัดสินตนเองด้วยตนเองค่ะนะ เพราะฉะนั้นไพ่มีการอธิษฐานนะ ไพ่มีการอธิษฐานเนี่ย แล้วก็มีความสัมพันธ์ถึงครอบครัวเนี่ย แสดงถึงปัญญาทางโลกที่เตือนให้เราเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ความเชื่อมโยงระหว่างผู้คน พลังแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระพิฆเนศอะค่ะนะ เป็นสื่อถึงสติปัญญาค่ะนะ เป็นการขจัดอุปสรรคในการหลอมรวมธรรมแห่งโลกในการใช้ศรัทธาเดินคู่กับการลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆยอมรับเงาคือจุดเริ่มต้นของแสงนะ ความจริงไม่อาจจะสวยงามเสมอไป แต่ท่านบอกว่าเราจะเป็นอิสระเมื่อเรารู้เท่าทันใจจากโลกภายนอกนะ แล้วก็จะสามารถดูแลจิตใจเราจากภายในได้ นี่คือพลังของเราที่เราไม่ได้หลบเลี่ยงหนีความจริง ไม่ได้กดข่มผลักไส เรายอมรับรู้เห็นตามความเป็นจริง นี่คือธรรมะ คือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราไม่ปฏิเสธถ้าเราจะมีด้านมืดของตัวเอง เราใช้ปัญญาเปลี่ยนบททดสอบต่างๆ ให้กลายเป็นครูค่ะนะคะ ขอบพระคุณด้วยหัวใจค่ะนะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เปิดรับพลังงานแห่งความจริง เติบโตไปด้วยกันนะคะ ก็ขอให้พลังงานนี้ช่วยให้พวกเรามองชีวิตที่ชัดเจนด้วยหัวใจที่ลึกซึ้ง มีกำลังใจที่จะเผชิญทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ขอเชิญจิตติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังค่ะ เพื่อนๆทุกท่านถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกค่ะ ร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีเลยนะคะ อย่างไรก็ตามสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ แล้วเจอกันสนุกสนานเข้าไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วเจอกันค่ะ